วันนี้มีงานไหม
ค่ะ
วันนี้มีงาน ไม่มีเลย โอ้ตาย
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีสามสิบสี่คนด้วยสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ บ่ต้องตกใจนะคะทำไมถึงมาไลฟ์สดเอ่อ ให้คนเข้ามาอีกสักนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวกบจะบอกว่า มีอะไรดีๆมานำเสนอนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ขายขายค่ะ แต่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง อ่า พักระยะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เบาเสียงอะ
เด็กเบา
สวัสดีค่ะ อุ๊ยร้ายมาก สวัสดีค่ะ เข้ามาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขายค่ะ ได้ยินเสียงชัดไหม
แป๊บเดียวร้อยกว่าแล้ว
ได้ยินเสียงชัดไหมคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เข้ามาเมนพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กบมีอ่าผลิตภัณฑ์ ของพี่สะใภ้นะคะ มานำเสนอ อ่า เป็นตัว คอลลาเจน พวกคอลลาเจน พวกดีท็อก ดีท็อก ดีท็อก อะไรนี่แหละ ก็ไม่ค่อยรู้ พอดีอ่า พี่สะใภ้เป็นอ่าตัวแทนขายก็เลยอยากจะมาช่วยโปรโมทสินค้าดีๆให้กับอ่าทุกคนนะคะ ใครสนใจ กดหนึ่งค่ะ ใครสนใจ กดหนึ่งค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกดีท็อกคอลลาเจนพวกเนี้ยค่ะ ใครสนใจกดหนึ่งค่ะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูผลิตภัณฑ์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี อ่า ก่อนอื่นอย่าลืมนะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะอย่าลืมเลยลืมเลย
มีงานเข้า
สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอให้ปีใหม่นี้ทุกๆคนมีความสุข ร่ำรวยเงินทองทุกๆคนนะคะ อ่ะ มาค่ะ เอา อ่ะ เดี๋ยวจะให้พี่สวัสดิ์เป็นคนแนะนำสินค้านะคะ เอา อ่ะ ดิวเข้ามา อ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
อ่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอาก่อนอื่นเอาตัว อ่า คอลลาเจนก่อนก็ได้
อ่ะ อันนี้นะคะทุกคนคือเอาง่ายๆว่าหลายๆคนน่ะถามว่าเคยกินคอลลาเจนไหมทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเคยกินถูกไหมคะเคยกินแต่ทีเนี้ยถ้าเราแบบเรียกว่าอะไรนะเราอ่ะป้ากบเคยกินคอลลาเจนไหมคะ
เคยกินไหม เคยกินนานแล้ว แต่ไม่ค่อยได้กินมากเท่าไหร่
อ่ะ
เพราะแต่เคยแต่เคยกินตอนนั้นก็คือ
มา
แต่ไม่รู้ว่านานแล้วว่า
แล้วถามว่าเอออะไรนะกินคอลลาเจนนะคะมันคาวไหม
ข่าวมันไม่ข่าว
เพราะว่ากินแต่พวกมีผลไม้พวกอะไรพวก่
ใช
นี้ใช่ไหม
ใช่
แต่อันเนี้ยค่ะก็คือทุกคนบอกเลยว่าเป็นเพียวคอลลาเจนนะคะเดี๋ยวจะชงให้กินอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกนะเดี๋ยวชงให้กินว่าเอ้ยมีกลิ่นคาวไหมมีอะไรอย่างนี้ไหมนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยทำไมแบบคือตัวเนี้ยทุกคนเอาง่ายๆว่าถ้าใครเคยเห็นอะตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนรังนกนะคะซึ่งตัวเนี้ยดิวบอกเลยว่าคือถ้าใครเคยกินแบบคอลลาเจนที่ไม่เคยเห็นผลน่ะลองกินตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นคอลลาเจนรังนกมีนะคะการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ใครที่แพ้อาหารทะเลนะคะแพ้แบบพวกแบบเรียกว่าอะไรนะสิ่งเจือปนนะคะจากที่อาหารทะเลนะตัวนี้ค่ะเรานะคะใช้ปลานะคะพิราเพียนะทุกคนเป็นปลาน้ำจืดนะคะซึ่งมีโปรตีนนะสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนี่นะคะก็คือสามารถนะคะชงกับน้ำธรรมดานะคะหรือว่าน้ำเย็นหรือว่าจะใส่ชากาแฟอะไรอย่างนี้นะคะได้หมดเลยแล้วตัวนี้ของเรานะคะก็คือเรียกว่าเป็นเพียวคอลลาเจนที่ละลายง่ายเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ทุกคนนี่เลยนะคะอันนี้คือกิน
ใครสนใจนะคะ
ใช่อันนี้คือดิวกินเองนะคะดิวกินเองแล้วก็อันนี้ค่ะทุกคนนี่เวลาที่นะคะคอลลาเจนนะคะทุกคนเวลาที่เป็นเพียวคอลลาเจนนะคะมันจะตกตะกอนแบบนี้เลยสวัสดีค่ะพี่จีครับนะคะสวัสดีนะคะ อ่านี่นะคะ ตัวแทนคุณดิวเข้ามานะคะ สวัสดีนะคะ เห็นไหมทุกคนว่า อันเนี้ยค่ะก็คือเนี่ย เห็นป่าว่ามันจะค่อยๆนะคะทำละลายเพราะปกติอ่ะคือคอลลาเจนที่เรากินไปอ่ะมันจะละลายยากใช่ไหมคะมันจะละลายยากแล้วก็เรียกว่าอะไรบางทีอ่ะมันก็จะอยู่แค่ข้างบนมันไม่ได้ตกตะกอนลงมาข้างล่างที่ที่ป้ากบเคยกินเป็นเป็นแบบอย่างนั้นปะ
อืม ตกตะกอน
ตกตะกอนใช่ไหมคืออันเนี้ยค่ะเนี่ยมันจะค่อยๆแล้วก็มันจะค่อยๆฟุ้งอันเนี้ยค่ะคือทิ้งไว้ได้เลยตั้งทิ้งไว้ได้เลยแล้วก็คือไม่ต้องคนอ่ะเขาก็จะละลายเอง
ช่วยสรรพคุณอาอะไรบ้างนะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะคือใครที่ผมนะคะผมแบบเอาง่ายๆว่าคือผู้หญิงอะหรือว่าเอาง่ายๆทุกคนแหละมีปัญหาเรื่องผม
ผมอ่อนแอ
ใช่ผมอ่อนแอทำสีผมนู่นนี่นั่นนะคะ
ผมร่วงง่าย
ใช่นะคะตัวนี้คือบอกเลยว่าช่วยนะคะในเรื่องของเส้นผมทำให้เล็บของเรานะคะแข็งแรงนะคะแล้วก็ทำให้ผิวของเรานะคะใสขึ้นอันนี้ดิวบอกเลยว่าดิวกินไปสามวันอะทุกคนจากที่คือเมื่อก่อนไม่ได้เป็นคนที่ผิวขนาดนี้อันนี้คือแบบไปตากแดดมาด้วยนะทุกคนอันนี้คือไปตากแดด เอ่อครึ่งวันนะคะนะคะอยู่ทั้งวันเลยนะคะก็จะมีแบบในทุกคนอ่ะดูนะคะคือผิวเราอ่ะคือแล้วเราอยู่ทะเลอ่ะ
อืม
แล้วเราอยู่ทะเลคือแบบไอทะเลมันแบบทำให้ทำให้เราอ่ะดำขึ้นแน่นอนแต่อันเนี้ยคือกินไปแล้วอ่ะสามวันอ่ะคือเห็นผลในเรื่องของผิวใสมากทุกคนนะคะแล้วก็อ่ะสำหรับดิวเนี่ยคืออายุยี่สิบกว่าถูกปะคือถามว่าเฮ้ย เวลาที่เราอ่ะนั่งทำงาน เราจะมีอาการแบบปวดออฟฟิศซินโดรมอ่ะใครเคยเป็นไหมคือแบบ เอ่อ เอฟ ซี ของป้ากบเนี่ยในนี้ใครเป็นออฟฟิศซินโดรมไหมคะคือแบบนั่งทำงานนั่งแบบมันปวดบ่า
อืม
แล้วคือแบบอ่ะมีแบบพี่ๆในแบรนด์หรืออะไรเงี้ยค่ะคือเขาอ่ะจะต้องแบบไปนวดหรือว่าบางคนนิ้วล็อกอย่างเงี้ยนิ้วล็อกก็ช่วยได้ทุกคนกินตัวนี้ไปค่ะมันช่วย นะคะมันช่วยแบบให้แบบอาการปวดต่างๆนะคะลดลงบางทีอ่ะใครมีคุณพ่อคุณแม่นะคะปวดข้อปวดเข่าหรือแม้กระทั่งแบบอ่ะตัวทุกคน
ปวดกระดูกอะไรพวกนี้มันสามารถช่วยได้
ใช่ ใช่ค่ะหรือว่าบางทีอ่ะลุกแบบลุกขึ้นนั่งก๊อบแก๊บอ่ะอ่ะนะคะลุกก็โอยนั่งก็โอยอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะเคยเจอเนาะ
เข่าข้ออักเสบอักเสบ
อักเสบอ่าใช่ <laughs> นะคะคือตัวเนี้ยก็ช่วยได้หลายๆคนที่กินไปคือบอกเลยว่ากลับมาซื้อซ้ำทุกคนเพราะว่าหนึ่งมันกินง่ายสองมันช่วยได้นะคะจริงๆแล้วก็อ่ะนะคะในเรื่องของ ถ้าเกี่ยวกับผิวอยู่แล้วคือช่วยในเรื่องของฝ้ากระแล้วก็ทำให้ผิวใสขึ้นอันนี้คือบอกเลยว่าไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคนกินแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะกินแล้วคือแบบได้คอลลาเจนนะคะไปซ่อมแซมจริงๆนะคะ ข้อเข่าเข่าข้อใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> นะคะกราบขอบพระคุณนะคะอ่านะคะอ่าที่แบบอ่าแก้ให้เรานะคะน่ารักทุกคนเลยนะคะ เอฟ ซี ป้ากบนะคะนี่ เห็นไหมทุกคนนี่
กบก็ไม่เคยกินนะว่าเป็นยังไงแต่คือ อยากลองดูก็คืออยากรู้ว่าสรรพคุณมันเป็นยังไงแต่คือว่าเคยกินมานานมากแล้วตอนที่รีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่านะคะ นี่นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะคนให้ดูถ้าสมมติรอละลายนะทุกคนตรงเนี้ยค่ะก้นแก้วนะคะจะเป็นสีทองทองอันนี้คือแบบเป็นรังนกสีทองเป็นเพียวเรียกว่าอะไรนะรังนกสีทองพรีเมียมอ่ะทุกคนซึ่ง ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพอเป็นรังนกอ่ะ มันแพงแน่นอน
อืม
ใช่ป่ะคือรังนกอ่ะเอาง่ายๆว่าแพงแน่นอนเป็นแบบ เกือบไม่รอด <laughs> นะคะคือแบบถ้าเป็นรังนกเนี่ยคือมันแพงแน่นอนแน่นอนนะคะเพราะว่าหนึ่งมันเป็นแบบเรียกว่าอะไรอะหนึ่งในห้าของอาหารจักรพรรดินะคะแต่บอกเลยว่าตัวนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูกัน อ่ะนะคะขออนุญาตคนนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ป้ากบลองชิมดูนะคะ
ใครที่สนใจนะคะอ่า ข้อเข่าอ่า อักเสบหรือมันปวดตามข้อตามตามกระดูกตามสันหลังอะไรพวกอย่างเงี้ยมันสามารถช่วยได้นะคะ
นี่นะคะนี่ แล้วคือแบบเอาง่ายๆทุกคนคือแม่ของดิวใช่คือเดินขึ้นบ้านอย่างเงี้ยค่ะคือด้วยความที่อายุมากนะคะคือคือก่อนก่อนที่จะกินเจอคอลลาเจนตัวเนี้ยบอกเลยว่าคือแม่มีการบอกว่าเฮ้ยแม่ปวดข้อปวดเข่าอ่ะทุกคนแบบไม่อยากจะเดินขึ้นอ่ะ รู้รู้สึกแบบคือไม่อยากเดินอ่ะแต่พอมากินคอลลาเจนตัวเนี้ยใช่พี่เจี๊ยบตัวนี้ไม่เหม็นคาวแล้วละลายไวมากเนี่ยอ่ะนะคะคนไปแบบแค่เนี้ยนะคะเนี่ย คือละลายแล้วจ้ะนะคะเห็นป่ะทุกคนอันนี้คือละลายแล้วนะคะละลายแล้ว นะคะแล้วก็เป็นเพียวคอลลาเจนอ่ะลองดูค่ะ อ่ะเดี๋ยวดับลองให้กินเพียวๆก่อนนะคะ
มันเหมือนรังนกเลยอะ
ใช่ <laughs> เหมือนรังนก
กินเหมือน เหมือนกินรังนกเลยอะ กลิ่นรังนกขึ้นเลยอะตัวเอง มันมีความเออเป็นเหมือนเราดื่มรังนกอะ
อ่ะ
จริงๆ
ใช่ แล้วคือบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือแบบหลายๆคนน่ะที่เคยกินเพียวคอลลาเจนน่ะจะต้องแบบบีบจมูกใช่ป่ะแต่ตรงนี้คือแบบไม่ต้องค่ะทุกคนนะคะ อ่ะพี่เจ๊บอกว่าพี่ทำผมบ่อยนะคะไม่ร่วงนะคะ ไม่ร่วงไม่ขาดใช่พี่เจี๊ยบคือจริงๆคือแบบ คือดิวอะตอนประมาณต้นปีทุกคนนะคะเมื่อเมื่อประมาณแบบเดือนที่แล้วนะคะผมประมาณปะบ่างเนี้ยแล้วคือผมกำลังแบบ
ไม่
คือแบบทะเลาะกันอะทุกคนเก็ตปะคือแบบกำลังบินแต่ดูค่ะตอนนี้คือแบบผ่านไปแค่ประมาณเดือนครึ่งผมคือแบบจากบ่าทุกคนยาวเร็วมากนะคะแล้วก็เล็บคือแบบแข็งแรงมากทุกคนอันนี้คือแบบทำเล็บอะทุกคนบางคนคิดว่าเล็บปลอมนะคะแต่ว่านี่คือเล็บจริงๆนะทุกคนเนี่ย นะคะเนี่ยคือความยาวของเล็บจริงนะคะ อ่ะ
เดี๋ยวใครสนใจนะเดี๋ยวดิวพิมพ์
ได้ค่ะ
ไอ ดี ไอ ไอ ดี ไลน์มาเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไป
ได้
ใครสนใจนะคะซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือที่บ้านได้นะคะ มันสามารถช่วยได้จริงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เอาแค่คอลลาเจนเดี๋ยวก็ได้
ได้ค่ะได้
อ่ะเดี๋ยวให้ดิ เดี๋ยวจะปักหมุด สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูพิมพ์ไลน์อันหนึ่งไปค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้อันนี้ ไลน์แอด ถูกแล้วถูกแล้วค่ะ
ถูกนะ
ใช่ค่ะถูกแล้ว
ในงาน
อันนี้นะคะใครสนอ่ะเดี๋ยวราคาเดี๋ยวกบจะบอกนะราคาเท่าไหร่แต่ถ้าใครสนใจนะคะ add ไลน์ได้ที่กบ add ไลน์มาที่กบปักหมุดได้เลยนะไลน์ดิว
ครูดิว ดอท ดิวค่ะ
อ่านะคะ add มาได้เลย ตัวนี้ราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะถ้าใครสั่งซื้อ ใครดูไลฟ์สดแล้วสั่งซื้อทางไลฟ์สดนี้ราคาลดให้เหลือ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุกคนค่ะนะคะแล้วก็หนึ่งกระปุกนี้นะทุกคนบอกเลยว่า เอ่อปริมาณอะเยอะกว่าตามท้องตลาดนะคะทั่วไปถึงสองเท่าแล้วก็กินนะคะได้สี่สิบสองวันค่ะอ่านะคะพี่นกนะคะถามว่าปกตินะพี่นกขา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะลดเหลือนะคะในไลฟ์นี้นะคะให้ เอฟ ซี ของป้ากบเลยนะคะครูดิวนะคะลดให้ค่ะเหลือเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะทุกคนนะคะ
แล้วไม่พอแค่นั้นเรามีแถม
อ่านะคะ
ซื้อวันซื้อซื้อคอลลาเจนวันนี้หนึ่งกระปุกจากไลฟ์สดนี้ คุณดิวแถม
อ่าตัวนี้ค่ะ
แถมอันนี้ให้อีกหนึ่งอย่าง
ใช่ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือ เอาวิตามินซีนะคะซึ่งวิตามินซีตัวนี้อ่ะเดี๋ยวแกะให้เลยนะคะ หนึ่งกล่องของเรานะทุกคนค่ะนี่นะคะมีสิบซองนะคะทุกคนซึ่งมูลค่านะคะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วก็หนึ่งซองของเราเนี่ยทุกคนนะคะเทียบเท่ากับการที่เรานะคะกินส้มนะทั้งหมดสิบสี่ลูกถ้าปกติอ่ะคนเรากินส้มสิบสี่ลูกวันหนึ่งอ่ะได้ปะ
ท้องแตกตาย
ใช่ปะไม่ได้กินไม่ได้ทุกคนถ้าสมมติบางคนอ่ะบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่กินได้ บางคนชอบกินส้มบอกว่ากินได้บอกเลยค่ะว่าถ้าคุณกินส้มคุณจะได้น้ำตาลค่ะ ได้น้ำตาลมาเป็นของแถมแน่ๆแต่ตัวนี้ค่ะของเรานะคะดาราออเรนจ์ซีตัวเนี้ยไม่มีน้ำตาลนะคะคนที่เป็นเบาหวานนะคะสามารถทานได้และตัวนี้นะคนหนึ่งซองนะคะเท่ากับนะคะ หนึ่งพัน มิลลิกรัมที่ร่างกายของเราอ่ะต้องการต่อวันแล้วในยุคของ ยุคยุคเนี้ยเออนะคะ ในยุคของแบบเชื้อโรคต่างๆนะคะ เราอ่ะจะต้องกินแบบวิตามินซีเนี่ยเพื่อให้แบบดูแลตัวเองนะคะ อย่างน้อยคือแบบ หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยคือต้องกินนะคะ และหนึ่งซองเนี่ยทุกคนค่ะ หนึ่งพัน มิลลิกรัมพอดีเลยนะคะอ่ะ แล้วถามว่าทำไมถึงจะต้องกินคู่กับวิตามินซี การที่เราอะค่ะกินคอลลาเจนนะคะ คู่กับวิตามินซีมันจะช่วยดูดซึมได้ดีมาก ถามว่าหลายๆคนถามว่า อ่ะนี่นะทุกคนนะคะ ใส่ไปแบบนี้เลย ถามว่ากินวิตามินวิตามินซีแบบเม็ดอะค่ะ กินได้ไหม กินได้ค่ะ แต่คุณนะคะจะต้องให้น้ำย่อยนะคะ ในกระเพาะย่อยสองชั่วโมงค่ะ อันนี้คือแบบวิตามินซีแบบเม็ดนะคะ ถามว่าทำไมดิวถึงแบบรู้เพราะว่าอะไรทุกคนคือเคยกินมาก่อนนะคะ ทั้งคอลลาเจนแบบไม่เพียวเพราะว่าอะไร เพราะว่าเคยได้ยินมาบอกว่า คือถ้าคอลลาเจนเพียวมันจะเหม็นมาก เราก็เลยเลือกที่จะไม่กินเพียวคอลลาเจนนะคะ ก็เลยแบบกินที่แบบมันแบบ มีแบบพวกรสผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็วิตามินซีตอนนั้นคือซึ่งเรากินอ่ะมันจะรู้สึกว่าเปรี้ยวมากอ่ะ อันนี้ลองกินดู
ซึ่งถ้าซื้อในวันในวันนี้นะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ไม่เสียตังค์เลยนะจ๊ะ เป็นของแถมนะคะซื้อตัวนี้จ่ายแค่ตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ทุกคน
แถม
แถมค่ะ
วิตามินซีให้เลยค่ะ
ใช่ค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครนะคะ เนี่ยให้แบบ เอฟ ซี ของป้ากบเลยนะคะ
อร่อยอ่ะ มันหวานหวาน มันหวานหวานเหมือน มันเหมือนน้ำส้มอ่ะ
อ่า เห็นไหมคะ
อร่อยดื่มดื่มง่ายทุกคน
ใช่นะคะ บอกเลยค่ะว่าในไลฟ์นี้นะคะ ลดให้ไปเลยเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ถ้าใคร ซี เอฟ นะคะ แถมไปเลยค่ะ ดาราออเรนจ์ซีนะคะ วิตามินซีตัวนี้นะคะ หนึ่งกล่อง สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เอาง่ายๆว่าถ้าคือแบบ
คุ้มอ่ะ
โคตรคุ้มอ่ะ
คุ้มนะคะทุกคน แล้วกินได้นานนะ เก้าร้อย เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบ
ได้สอง ได้สองอย่างเลยนะ ได้ทั้งคอลลาเจน
ใช่
แล้วก็วิตามินซีนะจ๊ะ
วิตามินซี ใช่ค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าใครนะคะ ซี เอฟ นะคะ ในไลน์นี้นะคะ ให้แถมนะคะ แต่ถ้านะคะ หลังไมค์นะคะ เราก็ลดให้เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ นะทุกคน ไม่แถมนะคะ ไม่แถมนะคะเออ
ใครสนใจนะคะ add ไลน์ add ไลน์ที่กบปักหมุดได้เลยนะคะ add มาสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่นะคะ ครูดิวแบบพร้อมตอบทุกคนเลยนะคะ เอาง่ายๆค่ะ เป็นไง อร่อยไหมคะ
มันอร่อยอ่ะ
อ่ะ
มันหวานๆอ่ะ
ใช่ใช่ คืออันเนี้ยดิวบอกเลยว่าคือดิวเป็นคนที่ติดน้ำหวาน
มันหวานๆอ่ะ
ใช่ พอแบบเป็นคนที่ติดน้ำหวานแล้วปกติวิตามินซีอ่ะ
ถ้าใส่น้ำแข็งก็ได้เนี่ย
กินอ่ะ ใช่
ถ้าใส่น้ำแข็งนะคือแบบมันจะมีความเป็นกลิ่น น้ำส้มคั้นหน้าแบบอร่อย
ใช่เลยนะคะ อันนี้คือแบบเวลาที่แบบหรือว่าเราชงกับน้ำเย็นนะคะ ก็กินแบบแทนแทนน้ำหวานได้เลย
อืม
ปกติอะคือเป็นคนที่ติดน้ำหวานมาก ก็จะกินน้ำหวานแทบจะทุกวัน แต่ว่าพอเจอแบบตัวเนี้ยทุกคนดาราออเรนซีนะคะ แล้วก็ผสมกับคอลลาเจนนะบอกเลยว่าเราได้ทั้งสุขภาพอะ เราได้สุขภาพ เราได้ผิว เราได้คือแบบเอาง่ายๆว่าเรากินแบบแทนที่เราจะกินน้ำตาลอะเข้าสู่ร่างกาย แต่เราอะกินสารอาหารดีๆอะเข้ามาบำรุงตัวเราเองดีกว่านะคะ อันนี้คือแบบแนะนำเลยจริงๆนะคะ
อันนี้มีอย.นะคะ
มีค่ะ มีฮาลาลด้วยนะคะ
มีอย.นะคะทุกคน
ใช่
อันนี้ก็มีนะนี่
ใช่ค่ะทุกคนค่ะ
นี่นะ
อ่าใครที่เป็นอิสลามหรือมุสลิมนะคะ สามารถทานได้เพราะว่าของเรานะคะ มีฮาลาลนะคะทุกคน
อืม
ใช่
ใครสนใจนะคะอย่าลืมนะคะ แอดไลน์ที่ กบปักหมุดได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้นะ จากไลฟ์สดกบนะคือ คอลลาเจนเก้าร้อยเก้าสิบแถมวิตามินซีอีกหนึ่งในราคาเก้าร้อยเก้าสิบนะคะทุกคน
อ่าใช่ค่ะ
ใครอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น อ่า อยากอ่ากินแล้วบำรุง ในร่างกายให้ดีขึ้นก็ลองสั่งไปดู นะคะทุกคน
ใช่
เพราะกบก็จะเริ่มกินแล้วเหมือนกัน
อร่อยใช่ไหมคะ
โอเคนะคะทุกคน
อ่าถ้าใครนะคะที่มาจากบอกว่ามาจากไลฟ์ป้ากบนะคะอ่ะจัดไปเลยค่ะโปรนะคะสองชิ้นนะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะทุกคนนะคะ
โอเค แล้วอย่าลืมนะคะ add add ไลน์ไปได้เลยนะคะทุกคน add ไลน์ไปสอบถามหรือไม่ก็อยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ add ไลน์ที่ครูดิวได้เลยนะคะโอเค แล้วเดี๋ยวยังไง คราวหน้าเรามีสินค้าตัวใหม่แล้วเดี๋ยวมาเจอกันว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย